ขอสอบถามนิดนึงครับ ถ้ามีเพศสัมพันธ์กับคนที่ยังไม่มีประจำเดือนเนี่ย จะทำให้มีลูกไหมครับ อืม หมายถึงว่ายังไม่เคยมีมาก่อนหรือเปล่า หรือว่ายังไงขยายมาเพิ่มด้วยก็ได้นะคะอ่ะเอาเป็นว่าเราตอบอันนี้ก่อนคุณหมอฟ้า ถ้ามีเพศสัมพันธ์กับคนที่ยังไม่มีประจำเดือน
ค่ะ
มันมีผลทำให้มีลูกไหมอืม อันนี้คุณแซมจากกัมพูชาค่ะ
อันดับแรกเลยคือไม่ ถามคุณแซมก่อน คือถ้าเกิดว่ายังไม่มีประจำเดือนในที่นี่หมายถึงผู้หญิง
อืม
ซึ่งยังไม่เคยมีประจำเดือนเลย อันเนี้ย
อืม
ผิดกฎหมายพรากผู้เยาว์เนาะ แบบไม่คบมันไม่ได้นะ
<laughs>
เป็นผิดกฎหมายแน่นอน
ค่ะ
เพราะว่าผู้หญิงกว่าจะมีประจำเดือนอ่ะ ก็คือต้องอายุสิบกว่าขึ้นไป ถ้ายังไม่มีรอบเดือนมาแปลว่าอายุอ่ะน้อยน้อยกว่าวัยสิบก่ว่าแน่ๆเลย
อ่าใช
เดี๋ยวนี้ถ้ามาวัยสุดก็คือเก้าขวบ
ค่ะ
ไม่ไม่แนะนำนะคะ อันนั้นคือ
อืมอืม
คือผิดคือผิดแน่นอนทั้งกฎหมายด้วยเนาะ แล้วก็สำหรับถ้าเป็นหมายถึงว่าผู้หญิงที่โตเต็มวัยแล้วนะ
ค่ะ
<laughs> คือมีประจำเดือนมาแล้วอายุเกินสิบแปดปีดูแลร่างกายตัวเองได้แล้วมีเพศสัมพันธ์เนี่ย
อืม
ในช่วงที่เขาไม่ได้มีรอบเดือน
ค่ะ
มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ได้อยู่แล้ว ถ้าเราไม่มีการคุมกำเนิดที่เหมาะสมนะคะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเรามองแค่เรื่องของการป้องกันการตั้งครรภ์อย่างเดียวของคุณผู้หญิงก็จะมีทั้งกินยาคุมกำเนิด ฉีดยาคุมกำเนิด
อืมอืม
ยาฝังคุมกำเนิดนะ มีหลากหลายวิธีใส่ห่วงอนามัยก็ยังได้นะคะ
ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชายก็มีอุปกรณ์อยู่ชิ้นเดียวแหละหลักๆ
อืม
ก็คือถุงยางอนามัย
ค่ะ
ซึ่งทางนี้ทางนั้นเราจะพูดอย่างสม่ำเสมอว่าตราบใดที่เราไม่อยากตั้งครรภ์แล้วเราก็อยากมีสุขภาพทางเพศที่ดีเนี่ยนอกจากเราจะต้องกังวลเรื่องการตั้งครรภ์แล้ว เราต้องระมัดระวังเรื่องการติดเชื้อคือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ด้วย
อืม
ซึ่งปัจจุบันมีหลายโรค
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพวกติดเชื้อแบคทีเรียหนองในแท้หนองในเทียมนะคะ มีเรื่องของพวกโรคซิฟิลิสซึ่งกลับมาใหม่เนาะ เพราะว่าเราหลายๆคนเนี่ยเริ่มชะล่าใจ
อืม
เพราะว่ารู้สึกว่าโรค เอช ไอ วี หรือว่าโรคเอดส์เนี่ยมันสามารถคุณภาพชีวิตคือใกล้เคียงคนปกติและหลายๆคนก็เริ่มมีการประมาทก็คือไม่ค่อยกลัวก็เลยไม่ค่อยใช้ถุงยางอนามัยก็ทำให้อุบัติการณ์หรือว่า เอ่อจำนวนเคสที่มีการติดเชื้อพวกซิเอ่อพวกซิฟิลิสเนี่ยกลับมาเยอะขึ้นกว่าเดิมแล้วพวกนี้มันเป็นเชื้อที่ดื้อยาเก่งด้วยเพราะฉะนั้นอยากจะมีเพศสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่ามีคุณภาพอะแล้วก็ปลอดภัยสบายใจก็ยังขอย้ำอยากให้ทุกคนเนี่ยใช้ถุงยางอนามัยไว้เพื่อความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็
ค่ะ อืม
คู่คู่ครองของตัวเองด้วยนะคะ
ค่ะอ่ะ ฝากไปด้วยนะคะ ยังไงซะเนี่ยการที่จะมีเพศสัมพันธ์กันกับคนรักคู่รักเนี่ย การป้องกันไว้ดีที่สุดนะคะ ป้องกันทั้งการตั้งครรภ์และก็โรคติดต่อด้วยนะคะ มีข่าวบ่อยๆว่าเฮ้ยเพิ่งมีเซ็กกันครั้งแรกทำไมท้องแล้วบางทีประจำเดือนอาจจะไม่มาแต่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงที่ผู้หญิงกำลังประจำเดือนมาไข่กำลังตกก็ได้นะคะ ก็
ใช
ยัง่ไงซะระมัด่ระวังนะคะ
ใช
รักคืออะไร